สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ ในวันนี้เราจะพาท่านไปพบกับผลการสำรวจการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กแรกเกิดถึง 3 ขวบค่ะ จะช่วยเรื่องการพัฒนาการเรียนรู้ของพวกเขา ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้มีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กแรกเกิดถึง 3 ขวบนะคะ สสส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพกับภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันจัดทำการสำรวจนี้ขึ้นค่ะ ในประเทศไทยมีเด็กจำนวนมากที่ขาดการดูแลและขาดการพัฒนาอย่างเหมาะสม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับเครือข่ายร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่ และศูนย์วิจัยและพัฒนาระบบสุขภาพชุมชน จัดเสวนาประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อถอดบทเรียน รูปแบบการจัดการ การดูแล การพัฒนาและการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี โดยชุมชนท้องถิ่นและหน่วยบริการปฐมภูมิ
ความสำคัญของการทำข้อมูล เด็กรายบุคคลนะคะ ข้อมูลเด็กรายบุคคล และติดตามพัฒนาการทุกด้านของเด็กรายบุคคล สำคัญที่สุดสำหรับเป็นเรื่องหัวใจของเรื่องนี้เลย ประเด็นที่ซับซ้อนน่ะเนาะ อย่างที่พวกเราจะ set priority กันมาแล้วเนี่ย พอเจอกรณีซับซ้อนซึ่งมักจะเป็นกลุ่มที่ หนึ่งคือถูกทอดทิ้ง สองคือไม่ถูกทอดทิ้งแต่ก็ไม่รู้ทำยังไง แต่ว่าพวกเราเนี่ยหรือกิจกรรมพวกที่เราทำกันมาเนี่ยจะช่วยหาคำตอบ ว่ากรณีเด็กที่เราต้องช่วยกันจัดการเนี่ยใครจะมาระดมไม้ระดมมือกันมาบ้าง มันถึงจะช่วยกันแก้ปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นได้
จากการสำรวจการพัฒนาการจัดการดูแลและการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 3 ปี โดยชุมชนท้องถิ่นและหน่วยบริการปฐมภูมิ ได้แก่อบต.ดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ อบต.คอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ อบต.บาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลา เทศบาลเมืองปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช เทศบาลตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี และคณะบุคคลร่วมสร้างพัฒนาเด็กปฐมวัย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ
เรื่องของการมีส่วนร่วมก็จะ อยู่ใน มิติของการช่วยเหลือดูแลกันของครอบครัวนะคะของครอบครัวและก็ชุมชนด้วยส่วนหนึ่งซึ่งหลายพื้นที่ก็จะมีมิตินี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ที่มีสถานการณ์ของการระบาดของโรค อยู่ด้วยนะคะก็จะมีการทำงานอยู่2ลักษณะนะคะลักษณะที่1ก็คือลักษณะที่ เป็นการทำงานเพื่อยืนยันเรื่องของ บริการสาธารณะและก็การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเด็ก ในสภาพทั่วไปแล้วก็ การ แก้ปัญหาเด็กนะคะในกรณีที่อยู่ในส่วนของสถานการณ์การระบาดของโรคด้วยนะคะเป็นเรื่องของพัฒนาการกับการเจริญเติบโต แล้วก็จะไปอยู่ที่การส่งเสริมให้มีพัฒนาการการเจริญเติบโตก็คือการเล่นกับการเรียนรู้นะคะ เรื่องของการป้องกันและก็ควบคุมโรครวมทั้ง การได้รับภูมิคุ้มกันโรคด้วยแล้วก็ส่วนที่เป็นโภชนาการ ทั้งแม่และเด็กแล้วก็สวัสดิการสังคม โดยภาครัฐเองแล้วก็โดยชุมชนท้องถิ่นด้วยที่เกี่ยวข้องกับตัวเด็กนะคะ
พบว่าเด็กในพื้นที่ชุมชนเจอปัญหาการส่งเสริมพัฒนาการไม่เหมาะสม เพราะความไม่พร้อมของครอบครัว ทั้งปัญหาความยากจน การขาดความรู้ความเข้าใจในการเลี้ยงดู เกิดความบกพร่องด้านโภชนาการ มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ และมีพัฒนาการช้ากว่ามาตรฐานเป็นต้น เด็กอายุ 0-3 ขวบเป็นช่วงเวลาพัฒนาที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะกล้ามเนื้อมัดเล็กของพวกเขา หากมีพัฒนาการที่ดีและแข็งแรงจะทำให้การเรียนรู้ด้านสติปัญญาของพวกเขาพัฒนาไปด้วย รวมถึงเด็กๆต้องได้เรียนรู้เรื่องราวรอบตัว เช่น การรู้จักชื่อเรียกหรือสรรพนามแทนตัวของญาติหรือผู้เลี้ยงดู การเล่นกับพี่น้องในบ้าน การสำรวจสิ่งต่างๆในธรรมชาติรอบตัว เช่น สัตว์ พืช ผ่านการใช้ประสาทสัมผัสการเล่นน้ำเล่นทรายการเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่ไม่เป็นอันตราย การทำความรู้จักชื่อและของเล่นของใช้รอบตัว เช่นในสี รูปร่าง รูปทรง ขนาดผิวสัมผัสเป็นต้น นอกจากนี้ผู้ใหญ่ควรฝึกให้เด็กๆ รู้จักช่วยเหลือตัวเองได้ในเบื้องต้น ทั้งการล้างมือ การขับถ่าย การรับประทานอาหาร การถอด การใส่เสื้อผ้า การรักษาความปลอดภัย และการพักผ่อน เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญาพ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัวชุมชนและสังคมรอบตัวของเด็กๆ จำเป็นจะต้องช่วยส่งเสริมพัฒนาการของพวกเขาในทุกด้าน เพราะเด็กเหมือนผ้าขาว การทำให้เด็กดูแลและช่วยเหลือตัวเองได้ตั้งแต่ยังเล็ก เป็นการสร้างรากฐานการเจริญเติบโต และสร้างการเรียนรู้ของพวกเขาในอนาคต เด็กๆควรต้องได้รับการดูแลนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะช่วงวัย 0 ถึง 3 ขวบค่ะ เป็นช่วงวัยที่สำคัญมากๆนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ